นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังไม่หยุดเสริมแกร่ง ล่าสุดเดินหน้าดีล ติโน่ ลิฟราเมนโต ดีกรีแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของ southampton ใกล้สำเร็จแล้ว นิวคาสเซิลได้สำเร็จเป้าหมายใหญ่ ด้วยการเข้าร่วมแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกซีซั่นถัดไป สิ่งนี้จะเป็นการพยายามที่ยิ่งใหญ่สำหรับสาลิกาดง และอาจต้องการการปรับปรุง และเสริมแกร่งทั้งในเกมรับและเกมรุก นิวคาสเซิลอาจจำเป็นต้องเตรียมงบประมาณในการตลาดเพื่อหานักเตะที่สามารถแข็งแกร่ง และมีประสบการณ์ในการแข่งขันในระดับยุโรป การซื้อนักเตะด้วยคุณภาพ และมีประสบการณ์จะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้น การขยายทีมด้วยการเพิ่มขึ้นของนักเตะเหล่านี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความมุ่งมั่น จากนิวคาสเซิลในการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และแข่งขันได้ในระดับที่สูงขึ้น โดยทั้งการมีซานโดรโตนาลี ฮาวิบาน ลิฟราเมนโต การได้นักเตะคุณภาพเหล่านี้มาเข้าร่วมทีมจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และความเป็นปึกแผ่นในทีม นิวคาสเซิล เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันในทุกการแข่งขัน ที่พวกเขาต้องเข้าร่วม สำหรับแฟนบอล และผู้สนับสนุนทีม นี่คือการเดินทางที่น่าตื่นเต้น และมีแนวโน้มที่จะเห็นความสำเร็จในฤดูกาลถัดไป แต่ด้วยความกดดัน และความคาดหวังที่สูง ทีมนี้จะต้องรวมตัวเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และหาความสามารถในการเล่นด้วยกันในเวลาอันรวดเร็ว กระทั่งล่าสุด มีการยืนยันว่าพวกเขาตกลงดึง ลิฟราเมนโตกองหลังทีมนักบุญ ได้อย่างลุล่วงเช่นกัน ด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ หรือราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก ตามแต่ผลงานของนักเตะโดยคาดว่า มีสิทธิ์แตะถึงหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์ หรือราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท สำหรับนายใหญ่ เอ็ดดี้ ฮาว และทีมผู้บริหาร การต้องต่อรองราคาก็อาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับนักเตะที่ต้องการ และที่จะเข้ามาเล่นบทบาทสำคัญในทีม การมาของลิฟราเมนโตจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ และในการแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกที่จะถึงในอนาคต